ค่ะ วันนี้พบกับครูจิ้มในภาษาไทยง่ายจิ๊บจิ๊บ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหนังสืออ่านออกเขียนได้เล่มที่ 1 เหมือนเดิมเลยนะคะ เป็นหนังสือเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้คุณครูจะสอนบทที่ 7 ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดบทที่ 7 พร้อมกันเลยค่ะ เปิดมาถึงบทที่ 7 แล้วนะคะ คุณครูเปิดหน้า 34 เด็กๆเปิดหน้า 34 แล้วยังคะ ยอดเยี่ยมมากค่ะ เรามาอ่านบทที่ 7 สระอิ ขณะที่เด็กๆเลือกอ่านหนังสือนะคะ เด็กๆใช้นิ้วของตัวเองชี้ไปที่คำต่างๆด้วยนะคะ เพื่อสังเกตคำและอ่านให้ตรงกับคำนะคะ เริ่มเลยค่ะ หนูมากะหนูมี หนูมา มานี่สิ สระอิ มะลิลา หนูมี หนีมาหา สระอา มาดูซิ เด็กๆเห็นภาพหนูมาและหนูมีอยู่ด้านล่างไหมคะ ใช่แล้วค่ะ หนูมาเป็นเด็กผู้หญิง หนูมีเป็นเด็กผู้ชาย แล้วก็มีคำที่กระดานว่า มะลิลา ยอดเยี่ยมมากค่ะ เราไปเรียนหน้าต่อไปกันเลย เป็นหน้า 35 นะคะ หน้า 35 นะคะ ให้ฝึกอ่านคำ เช่นคำแรก หออิหิ หิมะ ชาลีมาดูหิมะ ซออิซิ ดูซิ ดูซิ หิมะมีสองตา ชออิชิ ราชินี ราชินีมาดูหิมะ ลออิลิ นาฬิกา ราชาดูนาฬิกา มออิมิ มิมี 10 นาฬิกามิมีหิมะ คำว่ามิมี หมายถึงไม่มีนั่นเองค่ะ 36 เราจะสังเกตเห็นภาพ ไม่มีสีสันอะไรเลย เด็กๆสามารถระบายสีลงไปได้นะคะ คำแรกกออะกะ ปออิปิ กะปิ เป็นเครื่องปรุงชนิดหนึ่งนะคะ เวลาต้มผัดแกงทอด คุณพ่อคุณแม่ก็จะนำไปใช้นะคะ ต่อไป มออะมะ ลออิลิ มะลิ คือดอกไม้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของวันแม่ด้วย ต่อไป หออิหิ มออะมะ หิมะนะคะ หิมะคือละอองน้ำที่ลอยตัวขึ้นไปบนอากาศ แล้วแปรสภาพเป็นของแข็งเมื่อมีอุณหภูมิต่ำนะคะ แล้วก็จะตกลงมาสู่พื้นดินนะคะ ต่อไปมีคำให้เด็กๆฝึกเขียนตามรอยค่ะ การเขียนตามรอยนั้นจะทำให้เด็กๆควบคุมกล้ามเนื้อมือได้ดี ลากเส้นไปตรงกับรอยนะคะ นอกจากเขียนตามรอยแล้วเด็กๆควรหัดอ่านด้วยนะคะ เช่นคำแรก กออิกิ แล้วคำต่อๆไปนะคะ ฝึกอ่านพร้อมคุณครูเลย บออิบิ จออิจิ ปออิปิ หออิหิ ผออิผิ ตออิติ พออิพิ ทออิทิ รออิริ นออินิ วออิวิ เราก็มาเรียนกันหน้า 37 ต่อนะคะเด็กๆ คำสั่งมีอยู่ว่านำคำที่กำหนดให้เขียนเรียงกันแล้วหัดอ่าน การเขียนเรียงกันก็คือ เขียนติดกันไปเลย ไม่ต้องมีเครื่องหมายบวก เช่นคำว่ากะบวกปิ ก็เขียนกะปิติดกันเลยนะคะ กะปิก็คือเครื่องปรุงชนิดหนึ่งเมื่อกี้ที่คุณครูอธิบายไปบ้างแล้ว ต่อไปคำที่สอง บิบวกดา ก็จะเขียนเรียงกันว่า บิดา หิบวกมะ ก็เขียนเรียงได้ว่าหิมะ กะบวกทิ ก็ได้เป็นกะทิ ยอดเยี่ยมมากค่ะ แล้วมาดูด้านล่างนะคะ มีกะปิ ในข้อที่ 1 มีกะปิก็เขียนติดกันไปเลย ข้อที่ 2 ราชินี เขียนติดกัน ข้อ 3 หามะลิ เขียนติดกันค่ะ ข้อ 4 นาฬิกา เขียนติดกัน มีข้อแม้ว่า แต่ละแถวนอกจากเขียนติดกันแล้วคุณครูอยากให้เด็กๆหัดอ่านด้วยนะคะ แล้วเทคนิคการเขียนก็ให้เขียนตัวบรรจงนะคะ เต็มบรรทัดเลยนะคะ
สำหรับบทที่ 7 วันนี้นะคะ เรื่องสระอิ เราก็ฝึกอ่านฝึกเขียนมาหลายหน้าเลย เหลือหน้าสุดท้ายคือหน้า 38 คุณครูอยากให้เด็กๆฝึกอ่านเอง แล้วก็ทำกิจกรรมสนุกๆด้านล่าง หาสิ่งของทางซ้ายมือที่ซ่อนอยู่ในภาพใหญ่ให้เจอ แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ